อนุมัติแล้วนะครับสำหรับแผนจ่ายเงินของกองทุนประกันวินาศภัยหรือกปว.จากเงินสมทบงวด สอง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งหมดรอบนี้ เจ็ด บริษัทครับ สอง บริษัทแรกไม่เกี่ยวกับประกันโควิด คือสัมพันธ์ประกันภัยและ เอ พี เอฟ International ส่วนอีก ห้า บริษัทครับ รอบนี้มีเอเชีย เดอะวัน อาคเนย์ ไทยประกันภัย และสินมั่นคงก็เริ่มจ่ายงวดนี้ด้วยนะครับ คนที่ได้รับอนุมัติจะต้องทำยังไง ยืนยันสิทธิ์ยังไง ไปฟังจากผู้จัดการกปว.ครับ ผู้จัดการครับ อนุมัติแผนการจ่ายเงินงวดที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสำหรับกปว.
ครับเรียบร้อยแล้วนะครับนะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะครับทางคณะกรรมการบริหารกองทุนได้อนุมัตินะให้มีการจ่ายเงินของงวดที่เข้ามาเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับก็ได้รับไปทั้งห้าบริษัทเลยนะครับตามสัดส่วนของเจ้าหนี้เนี่ยรวมกันก็ หมื่นหกพัน กว่ารายนะครับแล้วก็ทางกปว.เองเราได้เปิดให้ยืนยันสิทธิ์ได้เมื่อวานนี้สามสิบนะฮะสามสิบ
ครับ
กันยายนที่ผ่านมาท่านก็สามารถที่จะไปยืนยันสิทธิ์ได้ด้วยตนเองนี่เยอะมากเลยนะฮะตอนนี้ดูไปที่กปว.นะครับแต่ท่านไม่ต้องไปด้วยตนเองก็ได้ฮะท่านจะใช้ทางยืนยันสิทธิ์ทางทางออนไลน์นะฮะทางระบบต่างๆนะฮะหรืออีกทางหนึ่งนะฮะท่านอาจจะรอหนังสือเดี๋ยวเราจะแจ้งไปถึงท่านนะฮะแล้วถ้าท่านไม่มาด้วยตนเองหรือท่านจะเอาหนังสือนั้นนะฮะไปที่สำนักงานคปภ.ทั่วประเทศเลยที่ท่านอยู่ใกล้นะฮะเดี๋ยวเจ้าที่ก็จะช่วยดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ยตามหนังสือให้เพราะนั้นอันนี้ก็ท่านถ้าขณะนี้เองเนี่ยถ้าท่านไม่ต้องรอหนังสือเนี่ยท่านสามารถที่ไปยืนยันสิทธิ์เพื่อที่จะให้ได้รับเงินได้เร็วขึ้นครับ
รอบนี้ประมาณ เจ็ดร้อย ล้านไม่ทัน ยังไม่ได้รับอนุมัติ แต่ใกล้ถึงคิวผมแล้ว รอบหน้าไทม์ไลน์ประมาณไหนครับ
รอบหน้าเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้าจะจ่ายในลักษณะเดิมก็คือเราจะรอเงินเข้าอีกครั้งหนึ่งในงวดแรกของปีหกเก้าก็คือเดือนมกราคมนะฮะแล้วในเดือนมกราคมเข้ามาแล้วก็อยู่ประมาณนี้แหละฮะประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าล้านเนี่ยเราก็จะทำขออนุมัติจ่ายให้ในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะอยู่ถ้าดูดูจากสัดส่วนของห้าบริษัทนี้ก็จะอยู่อยู่ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน รายอยู่ประมาณนี้อยู่นะแต่จะเกิดขึ้นในเดือน กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ